คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่สวนอินทผลัมบ้านไร่ western แก่งเสี้ยน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งระหว่างทางก่อนที่เราจะเข้าไปที่สวนอินทผลัมนะคะ ก็มีปลาแล้วก็มีกระบองเพชรแคคตัสมากมายนะคะ ที่นี่เขาก็เพาะไว้ขายด้วยนะคะใครสนใจก็แ
ขายส่ง เหรอคะ
ที่ว่าตอสาลี่เป็นตอกระบองเพชรด้วยแหละแต่มันไม่ใช่แก้วมังกรนะ
วะมาชมได้ค่ะ
อืม
อืม
เนื่องจากเป็นสวนที่แฟนเรารู้จักพี่เขานะคะ แล้วก็มาหลายครั้งแล้ว เราก็ค่อนข้างจะสนิทกับพี่เขาค่ะ ส่วนนี้นะคะจะมีพี่ๆคอยแนะนำนะคะ แล้วก็ให้เราสามารถชิมตามต้นที่เขาแนะนำได้เลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ถ้า มัน แก่มากๆแบบ เกือบสุกอะ เนวาเดอร์
เนวเดอร์
มันจะแบบว่า
เนเวอร์เดอร์
มันจะหวานจัดอะแต่นี่ยังไม่แก่ ลองดูก่อนนะ
อืม
เป็นไง
อืม
ไม่ฝาดเลยหวาน สวนนี้ดีมาก แทงหน่อมาขาย 5,000 บาทนะคะ
คุ้มนะซื้อเวลาเนี้ย
เราจะไปชิมต้นอื่นๆกันนะคะ
ถ้ามันสูงมากจนเราทำงานไม่ไหวแล้วอะ
แล้วก็ดูดเลิก
เราก็เอา
โอ้ตัวนี้ก็สูงเนาะ
<laughs> อะไรเงี้ยต้องจัดการกัน ลูกแบบออกส้มๆอย่างเงี้ยค่ะลองเด็ดดู
โอ้ อันนี้ลูกมันกลม
อันนี้มันจะเป็น
ๆลองชิม
เพาะเมล็ดที่กลายดี
อืม
เพาะเมล็ดที่กลายเป็นดี
อืม
อืม
อันนี้
เป็นยังไง เป็นยังไง
หวานเจี๊ยบ
อันนี้โล800
โอ้
โลละ800นะจ๊ะ
แต่เราไม่มีหนอนนะเพาะเมล็ดไว้นะ
เม็ดเล็กมาก กรอบเหมือนแอปเปิลเลยจริงๆ อย่างที่พี่เขาบอก
แต่เขาไม่มันก็มีโอกาสตาย
ต้นนี้ประมาณ6ปีนะคะ เขาเพาะเมล็ดแล้วมันกลายเป็นดีนะคะรสชาติเหมือนกินแอปเปิลอร่อย
ผมก็จากสวนพี่ไปเพาะ ได้หลายต้นเหมือนกัน จะแดง
โคนิซี่
อะไรอันนี้ยังไม่แดงหรอกนะ
สีแดง ออกเสียงถูกไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
จะออกช่อเดียว
แค่เดียวปีที่แล้วยังออกเป็น10เลย
อืม
นี่เลยค่ะ
โอ้ยังเขียวอยู่
เนี่ยยังเขียวอยู่เลยยังไม่แดงเลยเห็นไหม
เหรอ
แต่อันนี้แหละก็คือโคเนซี่รสชาติ แต่แดง
อ๋อไม่รู้ออกแดงๆอย่างนี้คือ
มันก็คือแก่
อันนี้ยังไง
กระรอกอันนี้คือเนื้อเยื่อเหมือนกัน อันนี้ออกสุกแล้วหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ใช่มัน
หวาน
แบบออกส้มๆ
ไม่ฝาดเลย ส่วนนี้ดีมาก
นี่หวานเจี๊ยบเลยลูกต้นเนี้ย
กรอบด้วย ฉันเพิ่งเคยกินอินทผลัมดีๆ
ต้นนี้หวานจัดเลย
ใช่ ก็มันจะออกส้มแล้วลูกข้าม
วิธีดูก็คือเหลือง ต้องเหลือง อันนี้ยังเขียวอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ อันนี้ อ่ะ เด็ดให้กินนะ นี่เม็ดเขาเป็นอย่างนี้เลย
เนี่ยของหนู
ตรงนั้นก็ได้
จริงๆมีอีกต้นหนึ่งทางโน้นที่รสชาติดีนะ เดี๋ยวพาไป
อ๋อวิธีตัดก็คือตัดเป็นช่อๆแบบนี้เลยใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆมันตัดยกอันเนี้ยได้
อือฮึ
แต่
บางอันสุกไม่สุกใช่ไหมอ๋อเข้าใจละ
มันยัง เขียวๆอยู่ก็เลยต้องเลือกตัด
เดี๋ยวคุณแม่จะพาไป ดูอีกต้นหนึ่งนะคะที่คุณแม่บอกว่ามันหวาน นี่อีกต้นหนึ่ง
อันนี้บนดิ มันก็เหลืองๆไงอยากรู้ว่าที่เคยกินฝาดอะฝาดอย่างนี้ไหม
อันนี้พันธุ์ไอ้โพลิซี่อะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ไม่ใช่หรอกเขาไม่
เหรอ แล้วมันไกลอีกอะฮะ
ไกลไกล
ต้นนี้เป็นต้นที่คุณแม่บอกว่าหวานมากๆนะคะ โอ้
มันแยกตัดนะ
อันเหี่ยวๆกินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มันจะสุก
อันเหี่ยวนี้ต้องหวานปี๊ดเลยดิ
อันเหี่ยวหมายความว่าอันไหน
อันนี้อ่ะมันจะสุก
เนี่ยค่ะมันเหี่ยวไหมอันอย่างเงี้ย
อันนั้นน่ะจืด
อันนี้ <laughs> อันนี้จืด
หรอเพราะมัน
เพราะว่าคั่ว
ลองดีลองชิม
ฟอ
เวลาเราถกอะคั่วมันหยิก
นะ ลองเขาชิม
ฮะ
ลองชิมอยากรู้
ลองชิมหน่อยลูก
ชิม
จืด
อาจจะบอกอร่อย
คั่วมัน
อันเหี่ยวนี้จะจืดนะคะตอนแรกนึกว่าจะหวานมาก
อ๋อ
อ่า
อืม
เหี่ยวแต่ไม่ได้สุกนะถ้าสุกก็คือจะเป็นสีนี้
อืม
หวานมากก้อยต้นเนี้ย
ต้นนี้หวานมากต้องเอาอันนี้นะคะ
ลองชิมดูลองชิม
หวานเจี๊ยบอ่ะ
อืม
<laughs> กรอบด้วย
อืม อันนี้เพิ่งลงแล้วก็มีลูกเฉยเลยเหรอคะ
<laughs> ก็ใช้ได้นะ เลเวนเดอร์อ่ะ
อ๋อเหรออันนี้ดีกว่า
อืม ก็ดีละแก่ดี
นี่
เออ แตงกวาโลละ30
แม่ไม่ค่อยชอบใจลูกช่อนี้แล้วเท่าไหร่หรอก
ขั้นตอนการแพ็ค ซื้อแล้วยังแถมอีกนะคะทุกคน นี่